วันศุกร์ที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานแถลงข่าว ศิริราชนำหน้าด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ให้คุณถึงมือแพทย์เร็ว ผ่านระบบการแพทย์ฉุกเฉิน SAVER การบริการการแพทย์ฉุกเฉินที่ทันเวลา ถูกเวลา ถูกสถานที่และถูกต้อง ซึ่งจะทำให้การดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ร่วมกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิศิษฏ์ วามวานิช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย นพมณีจำรัสเลิศ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศรัทธา ริยาพันธ์ ประธานศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินศิริราช และคุณณัฐวุฒิ อมรวิวัฒน์ ประธานกรรมการบริษัททรูดิจิตอลกรุ๊ปจำกัด พร้อมผู้บริหารศิริราชมูลนิธิ และผู้บริหารบริษัทศิริราชวิทยาวิจัยจำกัด ซึ่งเป็นผู้มีส่วนในการร่วมพัฒนา ณ ห้องประชุมอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ชั้น 26 โรงพยาบาลศิริราช